ให้เบิ่งคลิปนี้ครับน้ำลายบ่แตกปากอมขี้มาปูดใส่หน้ารถนะ สบายดีน้องพี่น้องชาวลาวล่ะสวัสดีพี่น้องชาวไทย สู่ผู้สุขคนมื้อนี้วิเชฟต้นพอแดกได้ สิพามากินยำมะม่วงง่ายๆเมนูง่ายๆแต่เรียกน้ำลาย สุดยอดน้ำลายแตกโคกโคบแล้วท่านผู้ชม บนภาษาเด้พี่น้องอยู่หลังบ้านหลังสวนไก่คันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องธรรมศาสตร์ พอแล้วบ่รอซาโอ้ สามเอานกสวนมะม่วงมาโหลด เฮ้ย แฮม พอแล้วบ่รอซาเด้ไปไปกินกัน อืม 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 อืมนี่พี่น้อง พี่โดดก็มี อืม จะค้ำมึง จะค้ำมึงคำว่าหักเนี่ยพอ ถ้าได้บอกอืม เปรี้ยวๆหน่อยโอเคพี่น้อง รสชาติกำลังได้ อืมเอาจะคำจะคำ จะคำทำเข้ามากินหอด อืม อืมต้องขออภัยหลายนะพี่น้องที่ทำให้น้ำลายแตก มันคิดยาก็เลย หาแนวมากินให้เบิ่งนะ อืม เวลาหิวบ่ได้นึกดอกถึงท้องถึงไส้ ที่ตัวมันอยาก มื้อแลงมื้อแลงสิหุเนาะ อืมรสชาติ รสชาติแนอืม อือหือ คักคักคัก มาพี่น้องกินด้วยกัน อืม ก็จะเป็กก็สิเนาะ คลิปก่อนก็บักม่วงพี่น้องแต่ มันสิสุกแล้วมันเลยบ่ค่อยคักปานใดตอนตัวนี้ ส่วนนี้คักกว่า รสชาติมันคือพูดถึงเลย อืม ใครเบิ่งคลิปนี้ครับน้ำลายบ่แตกปากก้มขีมาปูดเสนาแล้วนะ เบิ่งเลยอย่าลืมนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม กดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิม กดไลค์กดแชร์ได้มันกดถิ่มนะ อืมเผ็ดหน่อยๆ อือฮึ ผมจะคำไปเมื่อ กินบริห่วงท้องเลยแมลง อืมพี่น้อง อืม เราจะเอาลงมันอีกอะโอ้ มันสิเอินเมื่อกี้มันบานไปแล้วอะไรมัน ความเปรี้ยวไม่ต้องพูดถึง ความอร่อยมาชัวร์ อืมจะคำถึงมาละ เนาะ หมดเลย ไม่จะคำนะ อืม อืม จับนัว ไปเลยพี่น้องครับสุดท้ายเด้อ แต่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งถาเบิ่งคลิปต่อๆไปพี่น้อง เหมือนเดิมพาเลาะพากินพาเที่ยวพาเด่น เล่นยังล่ะเล่นกิจกรรมนะมันเป็นเล่นการพนัน พี่น้องมา คำสุดท้าย เหมือนเดิมพี่น้อง คำนี้ อือหือ อืมมากเลย เตรียมห้าของนางว่ามือแรง ได้ก็ฝากเรื่องเป็นน้องเด้อ เออเบิ่งคลิปหน้าต่อไป แค่นี้ครับพี่น้องสวัสดี